อิมาหังภะคะวา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้า ขอมอบกายถวายตัว ต่อพระรัตนตรัย ต่อครูบาอาจารย์ เพื่อเจริญกรรมฐาน นิพพานัสสะ เมภันเต สัจฉิกรณัตถายะ กัมมัฏฐานังเทหิ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงให้กรรมฐาน แก่ข้าพเจ้า เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน อัตถุวังเม ชีวิตัง ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของยั่งยืน เราจะต้องตายแน่ เพราะว่าชีวิตของเรา มีความตายเป็นที่สุด เป็นโชคอันดี ที่เราได้มีโอกาส มาสมาทานพระกรรมฐาน ณ บัดนี้ ไม่เสียที ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เยเนวะ ยันตินิพพานัง พุทธาเตสัญจะ สาวกา เอกายเนนะ มัคเคนะ สติปัฏฐานสัญญินา พระพุทธเจ้า เหล่าพระสาวก ได้ดำเนินไปแล้ว สู่พระนิพพาน ด้วยหนทางสายนี้ ซึ่งเป็นทางสายเอก อันนักปราชญ์ ราชบัณฑิตทั้งหลาย รู้ทั่วถึงกันแล้ว ว่าได้แก่สติปัฏฐานสี่ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ปฏิญาณตน ต่อพระรัตนตรัย ว่าจะตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติจริงๆ เท่าที่ตนสามารถ เท่าที่ตนมีโอกาส จะปฏิบัติได้ เพื่อบูชาพระรัตนตรัย อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีภัยไม่มีเวร ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ข้าพเจ้า ต้องการความสุข เกลียดความทุกข์ ฉันใด สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย หมดด้วยกันทั้งมวล ก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้น สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายทุกตัวตน ตั้งแต่ที่ข้าพเจ้านั่งอยู่นี้ จนจดขอบจักรวาล ทางด้านทิศตะวันออก ด้านทิศตะวันตก ด้านทิศเหนือ ด้านทิศใต้ ทิศเบื้องต่ำ แต่ที่นั่งอยู่นี้ จนถึงอเวจีนรก ทิศเบื้องบน แต่ที่นั่งอยู่นี้ จนถึงพรหมโลก ขอจงมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีภัยไม่มีเวร ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด อิมายะ ธัมมานุธัมมะ ปฏิปัตติยา รัตนัตยัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชา พระรัตนตรัย ด้วยการปฏิบัตินี้ ด้วยสัจวาจา ที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้สำเร็จผล สมความปรารถนา ในเวลาอันไม่ช้า ด้วยเทอญ เอากราบสามหน